อ่าแล้วครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับสล็อตเหมือนเดิมครับผมมาอยู่กับเกม Star Bounty อ่า Star Bounty นะครับผมเกมนี้ผมเคยเล่นไปในคลิปแรกๆแล้ว แตกดีครับแตกดีมากเล่นยังไงก็ไม่มีขาดทุนครับเกมนี้แล้วเราก็มาอยู่กับค่ายเดิมครับผมค่ายของ แพมติกเพย์แล้วผม มาอยู่กับค่ายเดิมเว็บเดิมเว็บ Sexy Casino ฝากไวถอนไวฝากขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะผมแค่หนึ่งบาทคุณก็สามารถเปิดอยู่ได้แล้วนะครับผม ไปครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ดูสิ ซื้อเท่าไหร่ดีคลิปล่าสุดเราซื้อไปหมื่นแปดเราแตกมาสี่หมื่นนะผม Star Bounty เอาเอาสักหมื่นสองสักหมื่นสองไปครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปแล้วไปแล้วครับผมครั้งแรก อ่าอ่าอ่าครั้งแรก ครั้งแรกโอเคได้มาหกหกหก free spin ครับผมเกมค้างค้างเลยได้มาหก free spin แล้วเกมค้างเลย มา ต้องได้ลูกบอลอ่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยแหละครับผมจะทำให้เรารวยครับผมลูกกลมๆนี่โอเค ซื้อไปหมื่นสองได้มาแล้วแปดพัน โอ้โห ผมบอกเลยเหลือเหลือเหลือ เหลือเหลือ ยังไงขาดอีกแค่สี่พันขอเท่าทุนก่อนขอเท่าทุนก่อน ขอเท่าทุนก่อนโอ้โห หก free spin ได้มาแปดพันห้าไม่เป็นไรครับอย่าไปยอมมัน จับไปที่ดีโอเค ได้มาห้า free spin แล้วครับอ่าเจ็ด free spin อ่าสิบ free spin แล้วเนี่ยสิบสอง free spin ครับผมสิบสาม free spin สิบสี่ free spin ครับผม สิบห้า free spin ครับผม สิบแปด free spin ครับสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับผมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หรือเปล่าโอ้โหยี่สิบสาม free spin ครับผมมาแล้วครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า เราซื้อไปหมื่นสองครับผมยี่สิบสาม free spin จะได้เท่าไหร่ ยังไงยังไม่มีอะไรออกมาเลยยังไม่มีอะไรออกเงียบกิ๊บ อ้าวมาแล้วลูกกลมๆลูกกลมๆมาแล้วยิงแล้วยิงแล้วคูณสามคูณสามไปแล้วโอ้โหหมื่นสองผมได้ทุนคืนเลยได้ทุนคืนกันเลยทีเดียวได้ทุนคืนกันเลยทีเดียวเอาหมื่นสองมาแล้วที่เหลือที่เหลือเป็นกำไรของเราแล้ว ดูครับผมซื้อไปหมื่นสองจะได้เท่าไหร่ซื้อไปหมื่นสองจะได้เท่าไหร่ครับผมซื้อไปหมื่นสองจะได้เท่าไหร่ ยังเหลือตั้งสิบหกครั้งครับผมตอนนี้เราได้กำไรคืนมาแล้วครับผมตอนนี้เราได้กำไรคืนมาแล้ว เราได้กำไรแล้วครับผมเราได้กำไรแล้วลูกกลมๆทองทองหายอยู่นะ พูดถึงก็มากันเลยทีเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไงอ่ะ ยังไงต่อ โอ้โหสองลูกครับช่วยกันยิงช่วยกันยิงสองลูก โอ้โห ได้มาแล้วอีกหมื่นสองครับผมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ สองหมื่นสี่เข้าไปแล้วสองหมื่นสี่เข้าไปแล้วผมสองหมื่นสี่เข้าไปแล้ว สองหมื่นสี่เข้าไปแล้ว ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไง อ้าวผมลุมกลมมาแล้วลุมกลมมาแล้วยิงยิงเข้าไป วายสี่ตัวโอเค โอเคสามหมื่นแล้ว สามหมื่นสี่ร้อยแล้วครับผมโอ้โห พระเจ้าช่วย ของจริง บอกบอกแล้วเล่นยังไงก็ไม่ขาดทุนครับผมเกมพวกนี้ มีแต่ได้กับได้ครับผมถ้าเราลงทุนซื้อ free spin นี่มีแต่ได้กับได้ครับผม มาแล้วลุงทองมาอีกแล้วยิงมาแล้วหนึ่งวายสองวายสามวายก็ยังไม่พอสี่วายมันน่าหัวเราะอ้าวโอ้โหได้มาสามหมื่นสาม สามหมื่นสามครับผมสามหมื่นสามอ้าวซื้อไปอีกสักรอบ ซื้อไปอีกสักรอบซื้อไปอีกสักรอบ ยังไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ โอ้โหเงียบกิ๊บหก free spin สงสัยจะโดนอีกแล้ว โอเคครับ โอ้ โอเคได้มาแล้วสี่พันครับผม ได้มาแล้วสี่พันครับผมได้มาแล้วสี่พัน ได้มาแล้วสี่พัน ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไง ยังเหลืออีกหนึ่งทียังเหลือ free spin อีกให้ผมอีกหนึ่งทีมาแล้วครับลูกทอง ลูกทองทองนี่แหละลูกทองทองนี่แหละ โอ้โห มาอีกหนึ่งลูกทองยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอเค แล้วไงต่อครับหมดแล้วครับมาลูกทองครับผมลูกคูณสองคูณสอง โอเคได้มาหมื่นหนึ่งไม่ถือว่าน่าเกลียดครับผมหมื่นหนึ่งพันขาดทุนไปแค่หนึ่งพันไม่ถือว่าน่าเกลียดครับผม ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดเพราะว่าครั้งครั้งครั้งก่อนหน้านี้เราเราได้มาสามหมื่นสามนะผมครั้งก่อนหน้านี้เราได้มาสามหมื่นสามโอ้ได้แค่สาม free spin เองว่ะ อ่าโอเค ห้า free spin เจ็ด free spin แปด free spin เก้าสิบ free spin สิบสามเอาละ เอาละโอเคสิบสาม free spin ครับผมสิบสาม free spin โอเคขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้สิบสาม free spin ครับผม แต่ว่าจะยินดีด้วยกว่านี้ถ้าได้ลูกทองทองสักสองสามลูก โอ้เงียบเก็บ โอ้ โหหมาหนึ่งลูกทองแล้วผมยิงเข้าไปแล้วยิงเข้าโอ้คูณสาม โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค ขออย่างนั้นอีกสักรอบนึง ให้ได้เข้าทุนหน่อยโอ้โหเงียบกริบ เงียบเลยครับผมเงียบเลย เอาไปอีกหนึ่งที เออเออเราถือว่าเรายังได้กำไรอยู่นะครับถือว่าเรายังได้กำไรอยู่ ถือว่าเรายังได้กำไรอยู่ โอ้โหแค่ห้าฟรีสปินเอาแล้วเล่นกูแล้วตาบอตี้เล่นกูแล้ว โอเคซื้อไปหมื่นสองยิงยิง ยิง โอ้ยได้แค่นี้เอง ยังไง โอเคครับผมสำหรับวันนี้จบคลิปไปแค่นี้ดีกว่าครับผมเพราะว่าเราได้ไปแล้วว่า สามหมื่นสามพัน นะครับผม สามหมื่นสามพัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ